ซีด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 ี
ดอยสุเทพเป็นสี
ดี
บ้านสวน
ทับทิม
Would anyone fall in love here?
อ้ายเอ้ยแดง มึงเป็นอันนี้ใช่ไหมจอมโจรอ่ะ กูโดนขโมยบทไปจากพัสดีกูกลายเป็นซามูไรแล้ว เออชมพูเป็นอันนี้นะกูไปขโมยบทมานะ เออเอาเขียวไปแล้วตามด้วย ชมพูนะชมพูมันเป็นจอมโจรเธอ ขโมยบทกูดีนะตายซะไอ้เหี้ยแดงโดนยิงซะ
เอาเขียวไปก่อน เอาเขียวไปก่อนแล้วก็ค่อยชมพูตาม
อะไรไอ้เหลืองมันปาดนะไอ้เหลืองปาด แม่งอยู่ตรงศพอะแล้ว ถ้ามึงไม่โหวตไอ้เขียวนะเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวจบโหวตนี้เดี๋ยวกูยิงมึงแน่ไอ้เหี้ย เออเดี๋ยวกูยิงมึงแน่เดี๋ยวกูยิงทับทิมก่อนอะเออ อ่าเอาเขียวไป
อย่าเออครับ อย่าเออยิงกูยิงมาดิ เออมายิงกูมายิงกู
เขียวไปก่อนเดี๋ยวให้ส้ม
เอาเขียว
โดนยิงว่ะอย่าเป็น
ชมมึงเกือบโดนกูซี่ดากแล้วนะไอ้ชมกูเกือบยิงมึงแล้วนะแต่มิ้นมันกดได้ก่อนมึงเกือบแล้วนะไอ้ชม
อีคือ อย่าให้กูขโมยไว้สัตว์เดี๋ยวกูไปขโมยขโมยใหม่แม่งเลย อย่าเดี๋ยวกูยิงมึงแม่งเลยฮะไอ้ส้มไอ้สัตว์ เออ อืมกูจะเอา เออมาขโมยกูมามามาแน่ใจว่ามาขโมยกูดิเออ กดซามูไรมาอยู่ที่กูแล้ว
ไม่ต้อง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 โหวตเหลืองทุกคนทุกคนทุกคนไปโหวตเขียว คุณมีสามผมมีสี่อ่ะ เออใครที่ไม่โดนคิวปิดนะโหวตเขียวเลยนะใครที่ไม่ได้โดนคิวปิดโหวตเขียวเลยนะ
เยี่ยเออ
มันให้ยาปากกา
เอาเอาเหลืองไปเอาเหลืองไปเอาเหลืองไปเออเอาเหลืองไปเอาเหลืองไป
เอาได้ได้ได้กูมากูมามา
อืมอยู่สามคน เอาแบบตรงเลยผมเป็นฆาตกรดีแต่ไม่รู้ว่า เออ ไม่รู้ว่าเขียวกับส้มโดนหรือยังอะโดนคิวปิดหรือยัง บอกผมมาเลย ไม่รู้ว่าน้ำตาลตายได้ไงโอ้เจริญ
เออเมื่อกี้กำลังจะยิงไอ้ทับทิมไอ้ทับทิมแม่งใจไม่กล้าว่ะไอ้เหี้ยกดโหวตไอ้เหี้ยใจไม่กล้าไอ้ห่า
เออคือรถจำคู่กับลุงไว้
น้อเหรอ
จ้างต่อไปเลยกูว่า จำมาเอาแห้งล่ะจำจ้างเลยล่ะที่แรกบักบอลที่
น่ะเห็นไหม
บอล
อะไรนะไอ้คิวปิดซะหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่
Great love.
มีแต่บักบอลกับบักทีม
Great miracle.
เออ